พาไปอัปเดตนะฮะไม่ค่อยอัปเดตน้องลิซ่าสักเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะลิซ่าBlackpink นะฮะ YG หุ้นร่วงกระจายนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ามีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะเรื่องของน้องลิซ่าที่ ไม่ต่อสัญญานะครับจริงๆไม่ใช่แค่น้องลิซ่าคนเดียวหรอกนะครับทั้งจีโซทั้งเจนนี่ด้วยนะจีโซเจนนี่ลิซ่านะครับมีข่าวนะรายงานเรื่องของการไม่ต่อสัญญาส่วนลิซ่านี่ชัดเจนนะครับมีการเสนอสัญญามา2รอบแล้วนะครับรอบที่2เธอก็ยังปฏิเสธอยู่อีกนะฮะก็มีคนเดียวเท่านั้นที่ยอมต่อสัญญานะก็คือโรสนะฮะคุณโรสนี่ก็จะต่อแน่นอนคนเดียวอีก3สมาชิกของ Blackpink ดูเหมือนจะไม่ได้ต่อสัญญาด้วยนะครับแล้วก็Blackpink เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นอะไรดี เป็นตัวทำรายได้เลยดีกว่านะครับสำหรับตัว YG มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ การต่อสัญญาครั้งนี้นะครับถ้าลิซ่าจะต่อเนี่ยก็คงจะเป็นต่อครั้งสุดท้ายละเพราะว่าอายุการใช้งานของวงพวกนี้มันก็ได้แค่ตอนเด็กๆอย่างนี้แหละนะครับพอ แก่นิดนึงก็คือไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะไม่ได้แล้วคิดว่าเป็นคงเป็นสัญญาสุดท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่น้องๆเขาจะต้องคิดหนักกันนิดนึงว่าจะต่อกับใครต่ออย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมนะ <laughs> ก็มีดราม่ากันนะผมไปนั่งอ่านก็ตลกดีนะฮะค่อนข้างดราม่ากันพอสมควรนะครับว่า YG เนี่ยก็ลำเอียงนะฮะพอน้องลิซ่าเป็นคนไทยใช่ไหมแล้วก็เหมือนอะไรที่ดีๆนะเวลาแบรนด์ดังๆมาก็เอาไปให้ คนเกาหลีก่อนนะก็ให้เจนนี่ให้จีโซให้โรสก่อนนะฮะส่วนแบรนด์ที่มันรองลงมาหน่อยเนี่ยก็จะ ให้ลิซ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการนั่นแหละนะหลายเรื่องดราม่านะมารับงานปฏิเสธงานแล้วก็บางอย่างก็ทำให้เสียโอกาสไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นดราม่าประเด็นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดพอสัญญามันจะหมดเนี่ยYG ก็ยื่นสัญญาให้นะฮะน้องลิซ่าเหมือนเดิมแต่ว่าลิซ่าปฏิเสธนะครับแล้วก็สัญญารอบ2เนี่ย สูงมีมูลค่าสูงถึงนี่เลยนะฮะ37นี่50 billion โอ้วอนเลยนะก็คือ37ล้านนะฮะดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเยอะนะฮะเยอะไหมมันก็เป็นสัญญาสุดท้ายของน้องเขาแล้วนะฮะมันก็ได้มันก็ต้องเต็มที่อ่ะนะฮะก็ต้องไปหาจุดที่ดีที่สุดก่อนรู้สึกตัดสินใจก็จะไม่ต่อนะฮะก็ ปฏิเสธนะเป็นอันรู้กันว่าคือจะไม่ต่อนะฮะก็ต้องไปหาที่ใหม่ก็จะมีที่ที่รับน้องเขาหลายคนอยู่พอสมควรนะงั้น พอภาพมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยBlackpink เหมือนจะวงแตกเนี่ย YG หุ้นร่วงเลยนะ 13% รัวๆแล้วก็หลังจากนี้ สภาพไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะครับตัว YG เองเนี่ยพยายามจะปั้นแบรนด์ใหม่ขึ้นมานะครับอย่างไอ้ Baby Monster อะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดังอ่ะนะมันความปังมันก็ยังไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ยังต้องพึ่งพารุ่นพี่อย่าง Blackpink อยู่นะก็ดูกันต่อไปครับสำหรับ สถานการณ์ของ YG นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ YG นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยนะของการ export soft power นะครับแล้วก็เป็นการเล่นกันร่วมมือกันทั้งฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งเอกชนของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ส่งผ่าน soft power ไปทั่วโลกนะฮะเป็นอีก case study หนึ่งที่ควรอย่างยิ่งควรค่าอย่างยิ่งในการศึกษานะฮะก็ หวังว่าประเทศไทยเนี่ยที่มีการตั้งคณะกรรมการ soft power อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเอาเคสพวกนี้ไปดูนะครับว่าการสร้าง GDP ของเกาหลีใต้เนี่ย เฉพาะไอ้วง BTS นะ โอ้โห วงเดียวเนี่ยมันสร้างงานนะสร้างรายได้ให้กับคนเกาหลี มากแค่ไหนนะฮะแล้วก็ยังไม่รวมไอ้ซีรีส์ที่จะต้องไปตามรอยดาราไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะฮะรายได้ที่เข้าประเทศเนี่ยมันมหาศาลนะครับกับซอฟต์พาวเวอร์ที่เกาหลีใต้ส่งออกไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยเป็นคนครีเอทีฟนะและคนไทยเป็นคนที่มีความฮาในตัวนะผมบอกได้เลยว่า โฆษณาที่ฮาที่สุดในโลกนะฮะคือโฆษณาไทยนี่แหละนะฮะเพราะคนไทยมีความคิดสร้างสรรค์เยอะนะฮะเวลาจะเล่นมุกเล่นตลกเนี่ยมันตลกได้ผมดูแล้วนะฮะ มันเป็นพรสวรรค์นะอยู่ใน DNA ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของงานครีเอทีฟผมว่าเราไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสนับสนุนด้านนี้อย่างจริงจังนะแล้วก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ เมืองนอกนะชาวประชาดูอย่างเกาหลีใต้ผมว่าเราทำไม่ได้แพ้ใครนะครับแล้วก็ดูอย่างจีนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคุณดูโฆษณาจีนก็งั้นๆนะฮะโฆษณาสิงคโปร์โคตรโคตร straight forward <laughs> โคตรจะไม่แบบ creative เลยนะฮะโฆษณาที่โด่งดังที่สุดนะในคนจีนนะตลาดจีนก็คือโฆษณาไทยนะคนจีนชอบดูโฆษณาไทยนะมันตลกนะฮะแล้วก็มีคลิป อะไรไม่รู้นะที่ไปแชร์กันนะไอ้ตลกตลก สอนภาษาอังกฤษเรียนแบบตลกตลกเนี่ยแชร์กันไม่รู้เป็นล้านล้านวิวนะอยู่ในเว่ยโปที่จีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย DNA ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะครีเอทีฟเรื่องพวกนี้นะไอ้มุกแปลกๆเนี่ยคือชาติไหนคิดไม่ได้คนไทยนี่แหละคิดได้นะฮะคิดได้ไง <laughs> กูคิดได้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งพวกนี้แหละมันคือจุดแข็งนะครับส่งออกไปนะเอาความฮาความตลกความ friendly นะฮะ เรื่องหน้าตาดาราเราเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ชาติใดนะฮะ <laughs> ก็หน้าตาดีก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นห่วงเลยเรื่องพวกนั้นนะฮะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับว่าอาจจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งนะที่จะสร้าง GDP ให้กับชาตินะแบบเต็มๆเลยนะเต็มๆจริงๆนะเพราะเราเน้นเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยการทำแบบนี้ถือว่า มาถูกทางแล้วล่ะนะครับนี่ครับหุ้นของ YG ก็ร่วงลงมาจริงๆร่วงมาก่อนหน้านี้ก็พอสมควรแล้วแหละก็ร่วงอีกนะเหมือนจะ confirm แล้วแหละว่าจะไม่ต่อนะหลังจากนี้ YG เองก็จะต้องเป๋ๆไปสักพักหนึ่งนะแล้วก็ต้องหาวงใหม่แบรนด์ใหม่ปั้นขึ้นมานะครับกระแสตอนนี้ก็เห็นดราม่านิดนึงนะคือถ้าเป็นกระแสที่เกาหลีเนี่ยก็คนเกาหลีก็จะชอบดาราเกาหลีด้วยกันเองนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นกระแสนอกเกาหลีเนี่ยอย่าง Blackpink เนี่ยก็จะชอบน้องลิซ่าเยอะนะฮะแต่ว่าคนเกาหลีจะชอบ เจนนี่จิโซอะไรโรสก็ว่าไปนะฮะก็จะเป็นกระแสแบบนั้นนะฮะส่วนเรื่องดราม่าเราก็รีบไว้เป็นที่รู้กันแล้วกันนะเชียร์ใครชอบใครก็ตามนั้นนะเพื่อนๆ